ดิ้ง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 
ก็บอกว่าเราอยู่บ้านเพี้ยน
คนเธอเจอแล้วก็จุกไปสูดอะไร
วันนี้พบกับหนูนาพาสวด เดี๋ยวเจอ
อืม
แตนเลสอ๋อแกะซื้อ
มา
ใช่น้องมองซื้อล้างจานอะไรมีแต่ LED ของ
ไม่ผมจะลองดูว่า
เอายามาพ่นนี้ด้วยนะ
สวัสดีจ้าวันนี้หนูนาจะพามากินเมี่ยงปลาทูเด้อจ้าวันนี้เนาะออกนอกพื้นที่เด้อเดี๋ยวบ้านเพี้ยนจ้ะนี่ กำลังปลูกผักอยู่ คุณแล้ว หนูนามาใส่บ้านเขา ไม่ได้อาศัยแค่บ้านอย่างเดียวนะ ให้เขาทำให้กินพร้อมวันนี้ มาเรามาทานกันเลยจ้า เดี๋ยวพักหนูนามี หลากหลายขอห่อเป็นนั่นเป็น
ว่าอะไรบางคน
ยาสีใช่
ก็ไปดินเขาดิน
ไม่เป็นไร
ปุ๋ยแบบปุ๋ยพื้นบ้านอะเฮ้ย ปุ๋ยชีวปุ๋ยอะไรวะ
นะครับ
พักที่กับข้าวที่เรามักๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ
เราก็ไปนั่งแซงกินกันหนูนา
ไม่นี่เรามานั่งกินกันนี่
กินอันนั้นไปเฉย
อิ่มแล้วใช่ไหม อันนี้เขาทำให้กินเดี๋ยวเพื่อนๆ
หรือผู้ถ่ายเบื้องหลังให้
หาแตกต่าง เบื้องหลังได้เบื้องหลังการได้ทำเหมือนกันเถอะ
หลังทำครับ
แซ่บ แซ่บมากรส แซ่บจริงๆเด้อพี่น้อง
เขาเรียกอะไรนะ
อะไรนะเอาเรื่องน้ำจิ้มอร่อยดี
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ดิ้ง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  เอาเลยเขาเรียกกันเสียงเอฟเฟกต์แทรกไง
ไม่เป็นไร ก็บอกแล้วเราอยู่บ้านเพี้ยน
คนเธอเจอแล้วก็จุกไปสูดอะไร
ไหน เป็นรอย
นี่กระจกสีกระจกแผ่น
ไหนวะ
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
อร่อยมาก
ไม่
นี่มาอยู่นี่มองเลยเออนั่นแหละ
หนูน่ากลัวมันกระพุ่ง
วะ
มาอยู่นี่มานั่ง
ไหน ก็เป็นรอยอย่างนั้นไง เป็นเหลี่ยมไปชี้ดูเลยตรงไหนอ่ะ
อย่างนี้มันก็มี
มีไข่ด้วยตัวนี้ ปลาทูก็ยังร่อนๆละอู้เลยแหละ นะทุกคน
หนูนาพาสวบ
<laughs> พาสวบพาแซบ แล้วน้ำจิ้มแซบ
วันนี้พบกับหนูนาพาสวบ เดี๋ยวเจอ
อืม
ไม่รู้อ่ะ
ครับ พี่เสิร์ชจะบอกว่าที่ร้านก๋วยเตี๋ยวขายผงใช้ผงชูรสเปล่า
อะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะใช้ผงชูรสเปล่า
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวใช้ผงชูรสไหม
ใช้
ไอ้พี่
ตั้งแต่พี่สื่อย้ายร้านมายังไม่ได้ใช้เลยตั้งเยอะตั้งแยะ
อ๋อเหรอ
เพราะพี่ยังไม่ได้ใส่พี่แพ้
ก็เดินไปเอาดิเขาถอดเสื้อเดินผ่านกล้องไม่ได้
ได้ไหม
กล้องไม่ถึง
เดี๋ยวโดนแบน
โบย
โดนเรื่องอันนี้คืออะไรพี่
ป๊าด มาส่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ของอะไรอ่ะ
เก่าเจ้านายเขาชอบซื้อแมคโคร
ของแมคโคร
อ๋อเออทำไมโค
แต่พี่สวยแพ้ พี่สวยไม่ได้ใช้เลยค่ะ
เอาอยู่ไม่ใส่ ข้าว กับข้าวไม่ได้ใส่ไม่ใส่รสรู้สึกทำไมมันอร่อยมันใส่ชูรส จริง กับผัก
ใส่น้ำตาลเลย
รสดีไง
อ๋อพี่สุทำรสจัด
ใส่ น้ำมันหอยอะไรพวกนี้ รสดีได้
ขอบคุณมากพี่
เพราะว่าพี่กินแล้วมันเยอะตัวแต่สักพักจะขึ้น
แพ้
เพราะเรา ใช้ไปเยอะซื้อของ อะไรพวกนี้
แซ่บเด้อพี่น้อง ทุกคนทุกคน
กินแล้วน้ำลายไหล แต่ใจทุกขั้นตอน ไป กินลงดูกดติดตามให้หน่อยนะ
ดูอยู่
ดูอยู่
ดูอยู่แล้ว
FC แล้วเนี่ย
เออ FC ตัวจริง
ก็มีแต่วิ่งเล่นไปอยู่
FC
หนูว่าอยู่ของพี่สูงมีแต่สแตนเลสอ๋อแกซื้อ ใช่น้องมองซื้อล้างจานอะไรมีแต่แนวดีๆของที่แพงทั้งนั้นเลย ขนาดที่บอกว่าพี่จะไปซื้อหม้ออันนั้นแบบธรรมดาเขาบอกว่าก็เพิ่มอีกหน่อยเองซื้อได้ดี
เขาเลิกขายแล้ว
แล้วแต่ผู้มักเนอะ
แกอายุเยอะแล้วถ้าแกทำไปแกก็เครียด
อ๋อแล้วก็โยนอุปกรณ์ให้ขายต่อ มีอะไรก็ให้อย่างนั้น
ไม่ใช่ร้านกาแฟร้านข้าวแกงนี่ใช่ไหมพี่สุ ร้านข้าวแกง
โอ้ยมีไข่ด้วยอ่ะดูดิ
ไม่ทำหรอก แล้วเงินของ
แล้วทีนี้พี่สนจะเอากาแฟสดมาลงเอง
เวลาลูกค้ากินน้ำกินข้าวอะไร
แบบเสริมไง เพราะว่าเราเป็นร้านข้าว
คนซื้อล้างจานสองอันสามอันมีแต่อย่างดีๆเลย
กินเยอะระวังแน่นท้องยึดเบียร์ไม่ได้เด้อคนหนูนา
กูไม่ใช่สายเบียร์ดิ ต้องพวกกูแล้วล่ะ
แล้วคนตีให้กี่
แซ่บมากอีพ่ออีแม่เอ๋ย มาเด้อพี่น้อง
อ๋อ
อยู่น้ำเขามานานเหรอ
หนูนาคืออยากมะเขือเทศ
จะเอาพี่ไปอยู่บริษัทบัญชีพี่ก็เลยพูดไม่เอาอ่ะปวดหัว
ไม่ใช่น้ำเขียว มีไหมพี่
ฮะ น้ำเขียวมีเป็นขวดแล้วนะ
เอาแก้วให้หน่อย
แก้วเราไปใส่
โอ้แก้ว
แก้วใหญ่ๆอยู่ข้างกล่องน้ำน่ะ มีแก้วอยู่ แก้วที่ยันดูหนังอ่ะ ข้างกล่องน้ำสีดำนี่นะที่รัก เนี่ยล้างลืมคืนอีกหน่อยแก้วใหญ่ๆ
เอาตังค์มาจ่ายน้อง
เอาตัวเข้าไปก็ไปเอาดิ
เขาไม่รู้ว่ากระเป๋าไหนเขาอยากกินมั่วเข้าใจว่า เขาบอกคุยกับตังค์อะไรต้องคุยกับเขา เขาอยากกินมั่วซั่ว
นี่ดูดีไปอีกบักฮามึง
ดีเกินไปบ้านนะ
ดูดีดิ
ไม่เราไม่รู้ไงว่าเขาแยกกระเป๋าได้ เราไม่รู้ว่าเขาแยกกระเป๋าไหนบ้าง ให้ผมไปหยิบตังค์ในกระเป๋าผมไม่รู้ไงว่าอันไหนกระเป๋าไว้ตังค์ทอนอันไหนไว้ซื้อของอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นอยู่
เดี๋ยวมีมือปริศนาเข้าไปนะครับ
มา
นี่คือเป็น
ดีนะ เอาเลยเอาเลย มีหลายหัว
หัวกำลังหัวปลาทูพี่น้อง
นั่นแหละตัวตึง
เอาตาได้ไหม
กินเลยสักคำ
ตาก็ไม่ได้อีก
ตาก็
ไม่ได้ดิ เอามาคำมันปะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยเอาแก้วไปล้างไปแล้ว
ก็ตัวล้างมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เขาบอกล้างแล้วให้ล้างอีกโลก
กะกลัวอย่างเดียวเลยนะ
ตัวหัวปลาทูหาย
กลาง
ไม่รู้ว่า20 25บอกว่าล้างแก้วอีกรอบนะคุณ ในหัวฉัน
ไม่กินแน่นะวิ
เผ็ด
โลเนี่ย
ค่ะ
3 โลได้
เปลืองอยู่นะชูรสอยู่นะ
ใช้เปลืองอยู่นะครับ
ใช้หม้อใช้แก้วอันนั้น
เมี่ยงปลาทูนี่อร่อยกับพ่อชูรสเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่
แม่นแท้ๆ
ชูรสไหน
เพราะว่ามันเปรี้ยวเกิน เดี๋ยวจะตำถั่วป่นมาใส่อีกหน่อย
ก็ทำ
ไม่ใส่ที่เอามัน อ้วน เฮ้ย เอาไปเปลี่ยน
ไม่ได้ไม่ได้นี่หมดไปกัน
กะเพราเหรอ กะเพราเอากะเพราแบบละเอียดเหรอข้าวแกง
ไม่ผมลองดูว่า แต่ถ้าส่วนใหญ่มันจะเป็น
แดงหนูว่านหัวละค่ะ
ถ้ามือเราไปลอง
ใช่มันไม่ค่อยมีแบบ
น้ำมูกจะแตก
แต่ต้นหอมหอมอันนั้นหอมเอง
นี่ผมแช่ไว้ที่ร้านผมไปผมไม่ได้เอามาด้วย
แล้วเข้าไปให้ดู
แคบหมูก็มีนะ แล้วแบบแกลบแกลบอย่างเงี้ย
มันไม่เข้า
มันไม่เข้ากัน
มันไม่เข้า เราต้องส้มตำแล้ว
ใช่
พูดแล้วก็อยากกินส้มตำว่ะมะละกอมีป่ะวะ
เล่นเลยเด็รออะไรล่ะ
นี่คืออะไรเนี่ย
อันนั้นก็เมี่ยงปลาทูเหมือนกันแต่
ชุดสอง
ซื้อให้ลูก
กินได้อ้วนเธอจะกิน
มันดูแล้วมันหิวอ่ะ
หิว
อยู่แล้วลีลาไง
อืม ของเราเพื่อนเขา
ใหญ่ก็ใหญ่ พอพูดนิดพูดหน่อยงอนเก่ง ชอบงอนนะ
เหมือนคนหัวล้าน ออกหัวล้าน แซ่บพี่น้องเอ้ย แล้วก็มา เอ้า
ไปแล้วหุงขยะออกไปอีกจาน
ไม่เห็นไม่เห็น แซ่บ ถึงใจดีว่ะ โอ้ย
งอก
กินเบิร์ดนี่ก็ล่วงเดี๋ยวไอ้นายเอ้ย
เออหลวกหอยกันไหน
เกือบครึ่งเดือนแล้วนะ เพราะว่าหนูใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวแก้วจำได้ไหมเวลาเราไปซื้อข้าวแล้วเขาซื้อหม้อหุงข้าวเขาเห็น
เด้อ
ถ้วยเล็กๆที่ตักตวงข้าวนะ
อืม
ประมาณถ้วยที่กินน้ำพริกนั่นแหละ
คือรถเราไว้10 ปีก็ไม่มีชี้นี่
อืม
ซื้ออยู่คุ้มดีเนาะ
ไม่ลองซื้อไม่ถูกหรอวะ
ถุง5 โลเป็น15 โล
ที่ทางมีตาสั่ง
ยัง กระทั่งเหรอ มีบ้านยาดามั้ง ของไม่นานอ่ะ อยู่นี่ก็มีแต่ถ่านหมด
แต่ถ่านตรงนั้นปลาใหญ่
ก็เล็ก มีป่ะ หัวก็ตัว รส
ถุงนี้มัน15 โลเลย
หมดแล้วเพื่อนๆหนูนาที่ร้านแล้วเด้อจ้ะ วันนี้พามานอกพื้นที่ให้เพื่อนทำเมี่ยงให้น้ำจิ้มซีฟู้ดให้ ปลาทูทอดกรอบถ้าเป็นหนูนาทอดเองไม่กรอบเลย นิ่มอมปอมจริงๆทอดมันเหมือนมันรีบอะเข้าใจไหม มันรีบตัวเองอะมันหิวอะ
อันนี้มันไม่กรอบใช่ไหม
กรอบถ้าเป็นหมายถึงว่าถ้าเป็นพี่นานะ
อ๋ออันนี้หนูว่าหนูยังไม่กรอบดีนะปกติหนูจะเอากรอบกว่านี้
ว่ากินได้ยันหัวอันนี้จะนมอ้อยป้อย
ปกติหนูจะเอากรอบกว่านี้
โอเคหนูนาจิลาแล้วเด้อจ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หนูนานะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า